พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนางก็สิมาซุปเห็ดเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ อาหารเช้า แต่ว่ายายนางเพิ่งลงคลิปเด้อค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก่อนแล้วก็มาต้มเห็ดเด้อค่ะ ต้มเห็ด ก็เริ่มการต้มเห็ด สิมาทอดปลาทู แล้วก็ทอดปลาทู ขั่วพริกเด้อค่ะ ขั่วพริก มื้อนี้ยายนางคิดเมนูหยังบ่ออก ก็เลยคิดอยากกินซุปเห็ด ก็เลยเฮ็ดซุปเห็ดจ้ะ ทอดปลาทู ทอดปลาทูใส่ทอดเอาเด้อค่ะ บ่ได้ต้ม ก็มาโขลกพริก ตำๆ เตรียมตัวซุปเด้อค่ะ แซ่บๆ นัวๆ เด้อค่ะ เด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ จักสิเฮ็ดหยังกิน คิดได้ซุปเห็ดก็เลยไปซื้อเห็ด แต่ว่าก็ผสมบักเขือนิดหน่อย เพราะว่าเห็ดมันมีหน่อยเนาะ ก็เลยเอาบักเขือใส่อีก ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา ผงชูรส แซ่บๆ นัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมผักชี ใส่ไป ใส่ไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ที่เฮานึ่งเด้อค่ะเด้อ กับต้มไข่ ก็มีไข่เป็ดมื้อนี้ต้มเป็นยางบักตูมเด้อจ้า กินง่ายๆ เนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเมนูง่ายๆ กินกับซุปบักเขือค่ะ ต้มไข่ แล้วก็มีผักจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นัวๆ กับยายนางเด้อ ต้มไข่ยางบักตูมจ้า ตามด้วยผักเด้อจ้า ผักขา บักถั่วฝักยาว แล้วก็บักเขือ บักเขือเฮามีบักเขือซุปแล้วเฮาก็บ่ต้องกินก็ได้เนาะจ้า เฮาก็เอากินบักเขือ กินชะอมกับถั่วฝักยาวแทนก็ได้ บักเขือยายนางซื้อมาหลายโพด เนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ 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 นัวๆ เด้อค่ะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ